เปิดก่อนได้ปูซาโบเกือบเอาชีวิตไม่รอดบนดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรีจัวจากอนิเมะวันพีซตอนที่ 1119 หลังจากที่ราชาคอบราถูกโจมตีจากท่านอิมซาโบที่แอบเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่นั้นก็ได้รีบเข้าไปช่วยเหลือตัวของราชาคอบราด้วยการใช้ท่าหมัดอาคีโจมตีใส่เหล่า5ผู้เฒ่าพร้อมกับพูดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะกำจัดเหล่า5ผู้เฒ่าทั้งหมดในคราวเดียวหลังจากนั้นทั้งตัวของ5ผู้เฒ่าและท่านอิมก็ได้กลายร่างเป็นสิ่งมีชีวิตปริศนาขนาดยักษ์ทั้งหมด6ตัวซาโบจึงได้ใช้ไฟโจมตีอีกครั้งและใช้จังหวะนั้นในการพาตัวของราชาคอบราหนีออกไปแต่ในระหว่างการหลบหนีนั้นตัวของซาโบกลับถูกโจมตีจากสิ่งปริศนาบางอย่างที่เหมือนกับหางของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์จนตัวของซาโบนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสราชาคอบราที่ได้เห็นแบบนั้นจึงขอให้ซาโบทิ้งตัวเขาเอาไว้เพราะถ้าหากพาตัวของเขาไปด้วยพวกเขาทั้งสองคนก็จะไม่มีทางมีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่ซึ่งจากการปะทะกันครั้งนี้นั้นมันก็ได้แสดงให้เราเห็นว่าเหล่าผู้กุมอำนาจสูงสุดของรัฐบาลโลกที่อยู่มายาวนานกว่า800 ปีนั้นไม่ใช่ขุมพลังที่สามารถถูกจัดการได้ง่ายๆเพราะแม้แต่ตัวของซาโบที่เป็นถึงนักบรรทุกของกองทัพปฏิวัติและแข็งแกร่งอยู่ในระดับที่สามารถต่อสู้กับเหล่าพลเรือเอกของกองทัพเรือได้ก็เกือบที่จะเอาชีวิตไม่รอดจากเหตุการณ์การปะทะกันครั้งนี้